สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา BT Perfect ค่ะอีกแล้วนะคะ หลังสงกรานต์แบบนี้เราก็อยากจะแนะนำรถครอบครัวอีกหนึ่งคัน ที่ราคาถูกสุดๆเลยค่ะ นั่นคือ Honda HR-V 1.8 EL ปี 2015 ค่ะ เป็นรถครอบครัวสวยๆ มี sunroof แต่ราคาถูกมากเพียง 559,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กับกระจังหน้านะคะ สีดำแบบกลอสซี่ พร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าค่ะ และสเกิร์ตทรงสปอร์ตเท่ๆมาให้ด้วยค่ะ มาที่ส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ Earth Dream ขนาด 1.8 ลิตร 1,798 ซีซีนะคะ พร้อมกับกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้านะคะ เรียกได้ว่าสภาพห้องเครื่องสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นยางขนาด 18 นิ้วนะคะ พร้อมกับล้อทรงสปอร์ตสีดำเท่ๆนะคะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ และมือเปิดประตูฝั่งประตูผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมค่ะ ส่วนของมือเปิดประตูผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ และส่วนของด้านท้ายรถคันนี้นะคะ จะมีโลโก้ Honda นะคะ เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ โลโก้ iVTEC เป็นโครเมียมนะคะ และไฟท้ายคันนี้ค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED Tube นะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ที่จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดเสาสัญญาณนะคะ เป็นครีบฉลามมาแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ใช้งานสะดวกสะดวกเลย แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังเท่ๆ สวยสุดๆเลยค่ะ พอเปิดห้องเก็บสัมภาระมาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าภายในกว้างและสะอาดสุดๆ จุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมกับล้ออะไหล่มาพร้อมใช้งานด้วยค่ะ ถัดมานะคะมาชมภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ แผงประตูสีดำสภาพสวยๆนะคะ และเบาะค่ะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพดีสุดๆเลย เบาะนะคะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสภาพก็ยังดีใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ พนักพิงแขนมีช่องภายในนะคะ ไว้ให้เก็บของด้วยนะคะ และมีช่องวางแก้วมาให้2ช่องค่ะ และบริเวณเกียร์นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะคะ สภาพดีๆเลย คอนโซลด้านหน้านะคะ จะมีช่องแอร์เย็นๆตรงกลางมาให้ด้วยค่ะ หน้าจอแสดงผลคันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ automatic ค่ะ มีช่องเสียบ USB AUX พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะมี moonroof และ sunroof นะคะ ไฟฟ้า มาให้ใช้งานด้วยนะคะ ปรับง่ายๆ สภาพก็สวยๆเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังสีดำนะคะ มีปุ่ม Cruise Control พร้อมกับปรับเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายมาให้ด้วยนะคะ ใช้งานควบคุมจากพวงมาลัยได้เลย และหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ สภาพดีๆนะคะ สีชัดๆเลย สีไฟสวยๆนะคะ พร้อมกับเลขไมล์ประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะคะ ส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ภายในสภาพดีสุดๆ โทนสีดำเหมือนกันเลยนะคะ แผงประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับเบาะหนังสีดำสภาพดีๆ เบาะตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นพนักพิงแขนได้ด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับรถ SUV อเนกประสงค์พร้อมใช้งานราคาถูกๆอย่าง Honda HR-V 1.8 EL ปี 2015 รถสีเทาสวยๆ ราคาสบายกระเป๋าเพียง 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับเลขไมล์ประมาณ 120,000 กิโลเมตร หากลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือจะทักมาที่เพจ BT Perfect Car ก็ได้เช่นกันนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ